สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวรัตนากร ทัศนัย ชั้นม หกทับสาม เลขที่ สี่สิบห้า กลุ่มเจ็ดเลขคี่ค่ะ การสำรวจหลักฐานสนับสนุนว่าทวีปเคยอยู่ติดกันมาก่อน จุดประสงค์กิจกรรม อธิบายหลักฐานที่สนับสนุนแนวคิดที่เกี่ยวกับทวีปเคยอยู่ติดกันมาก่อนโดยใช้แบบจำลอง สามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้อย่างเต็มใจและไม่มีปัญหา วัสดุอุปกรณ์ แผนภาพแสดงหลักฐานซากดึกดำบรรพ์ กลุ่มหิน และแนวเทือกเขาที่พบในทวีปต่างๆ ในการทำกิจกรรมครั้งนี้เราได้หาภาพที่ทวีปติดกันมาเรียบร้อยแล้วค่ะ รูปที่หนึ่งจะเป็นหลักฐานของซากดึกดำบรรพ์ ไซโมเดทัสจะพบได้ที่อเมริกาใต้และแอฟริกา ดิปโทฟอรัสจะพบได้ที่ทวีปแอฟริกา เอเชีย และแอนตาร์กติกา มีโซซอรัสจะพบได้ที่ทวีปอเมริกาใต้และแอฟริกา ออสซอปโทรสพบได้ที่ทวีปอเมริกาใต้ แอฟริกา เอเชีย แอนตาร์กติกา และออสเตรเลีย ไซโมเดทัสและดิปโทฟอรัสเป็นสัตว์เลื้อยคลานที่อาศัยอยู่บนบก จึงไม่สามารถว่ายน้ำข้ามมหาสมุทรได้ มีโซซอรัสเป็นสัตว์เลื้อยคลานที่อาศัยอยู่ในน้ำจืด ไม่สามารถที่จะว่ายน้ำข้ามมหาสมุทรได้ และออสซอปโทสเป็นพืชที่ไม่สามารถขยายพันธุ์จากทวีปหนึ่งไปยังอีกทวีปหนึ่งได้ รูปที่สอง หลักฐานจากความคล้ายกันของกลุ่มหินและแนวเทือกเขาเอฟพาริเซียนและเทือกเขาคาเลโดเนียนจะอยู่ในระนาบเดียวกัน ดังนั้นกลุ่มหินและแนวเทือกเขาเอฟพาริเซียนในทวีปอเมริกาเหนือและแนวเทือกเขาคาเลโดเนียนในประเทศนอร์เวย์ อินแลนด์ ไอซ์แลนด์ และอังกฤษ มีช่วงอายุเดียวกันประมาณ สองร้อย ล้านปี หลักฐานนี้อธิบายได้ว่าประเทศและทวีปข้างต้นเคยอยู่ติดกันมาก่อนในช่วงเวลาดังกล่าวบริเวณทวีปอเมริกาใต้ ทวีปแอฟริกา ทวีปออสเตรเลีย ทวีปแอนตาร์กติกา และประเทศอินเดีย พบว่ามีกลุ่มหินที่มีช่วงอายุกว่า ห้าร้อยสามสิบเก้า ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบหก ล้านปี หลักฐานนี้อธิบายได้ว่าประเทศและทวีปข้างต้นเคยอยู่ติดกันมาก่อนในช่วงเวลาต่างๆ ค่ะ สรุปผลการทำกิจกรรมในครั้งนี้ จากหลักฐานรูปร่างของทวีปทำให้ทราบว่าทวีปต่างๆ เคยอยู่ติดกันมาก่อนในอดีต หลักฐานจากดึกดำบรรพ์ของพืชสัตว์ทำให้ทราบว่าทวีปอเมริกาใต้ แอฟริกา แอนตาร์กติกา ออสเตรเลีย และอินเดีย ซึ่งในปัจจุบันพื้นที่ต่างๆ ดังกล่าวอยู่ห่างกันมาก และมีมหาสมุทรคั่นอยู่นั้น เคยอยู่ติดกันมาก่อนในอดีต เนื่องจากโอกาสที่พืชและสัตว์ดังกล่าวจะอพยพข้ามถิ่นฐาน ระหว่างทวีปซึ่งมหาสมุทรขวางกั้นนั้นเป็นไปได้ยาก นอกจากนี้ หลักฐานจากกลุ่มหินและแนวเทือกเขาทำให้ทราบว่า บางทวีปเช่นอเมริกาเหนือ ยุโรป มีแนวเทือกเขาวางตัวในแนวเดียวกัน และบางทวีปเช่นอเมริกาเหนือ อเมริกาใต้ ยุโรป มีกลุ่มหินเดียวกันที่มีช่วงอายุเดียวกัน จึงเป็นหลักฐานว่าทวีปนั้นๆ เคยอยู่ติดกันมาก่อนค่ะ